ใครที่จะจบเดือนพฤษภาจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ปักหมุดดีๆ ช่วง low season โครงการ Management Trainee จะกลับมาเยอะมากๆ ประมาณ สิบ กว่าโครงการด้วยกัน ซึ่งเป็นโครงการ Key Highlight ทั้งนั้น อันดับแรกโครงการของ True Next Gen ค่ะจะกลับมาอีกรอบหนึ่งซึ่ง True Next Gen พี่รักบอกเลยว่าดีมากๆนะ เขาเปิดรับ สอง สาย Business และ Tech Business ให้ ห้าสิบ เค บวกบวก Tech ให้ หกสิบ เค บวกบวก โดยที่ Tech จะรับสายวิศวะหรือสาย ไอ ที ส่วน Business รับจบอะไรมาก็สมัครได้ แต่ส่วนใหญ่ของ True Next Gen คนจะตกรอบสอบทุกคนต่อให้จบจากต่างประเทศมา แต่ตกรอบสอบเยอะมาก ของ True Next Gen ข้อสอบมีประมาณ เก้าสิบหก ข้อ เป็นข้อสอบที่ไม่ต้องใช้ตัวไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขคำนวณ เพราะว่าทุกคนมันมีประมาณ เก้าสิบหก ข้อ แต่ใช้เวลาแค่ หกสิบ นาที หมายความว่าเป็นคณิตคิดเร็วเขาไม่ได้ให้ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณ เพราะฉะนั้นของ True Next Gen คนตกรอบนี้เยอะมากๆ แต่คนที่เข้าไปได้แล้ว ถ้าคุณผ่านรอบสอบนะ โอกาสจะเข้า ถ้าคุณผ่านอีกรอบนึงคือ เอช อาร์ ได้ มันจะสูงมากๆแล้ว ทีนี้อันที่สองค่ะจะเป็นโครงการของ ยู เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี ตอนนี้กำลัง onsite รอบที่เป็นรอบสอบมีคนตกเยอะเหมือนกัน ยู เอ็ม ซี เนี่ยเขารับไปจนถึงอายุช่วง สามสิบ คนเลยสมัครเยอะ ประเด็นก็คือว่าข้อสอบเป็น เอช เอส แอล แล้วปีนี้มีเพิ่ม video interview มาด้วยคนเลยตกเยอะ ในขณะที่คนตกเยอะก็มีคนผ่าน คนผ่านไปไปรอบ เอช อาร์ ก็ตกเยอะเช่นเดียวกัน ซึ่งพี่รักจะบอกว่าของตัว ยู เอ็ม ซี ตัวเลือกเคยเยอะเขาไม่ได้ง้อเราหมายความว่าถ้าเป็นรอบไอ้ตั้งแต่รอบสอบและวิดีโอคุณทำไม่ได้ดีคุณจะตกเลย แต่ถ้าหากว่าไปถึงรอบ เอช อาร์ คุณตอบไม่ดีแม้แต่ข้อเดียวคุณก็ตก เพราะมันมีคนที่ตอบดีทั้งทั้งห้าข้อ หก ข้อ เจ็ด ข้อที่เขาถาม เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวเพราะเขาไม่ได้ง้อผู้สมัครนะของ ยู เอ็ม ซี นะคะอ่ะอันที่สอง ยู เอ็ม ซี ข้อดีคือก็ให้ ห้าสิบ เค บวกบวกทุกคนซึ่งเติบโตไปเป็น Area Manager ได้ด้วย หมายความว่าถ้าขึ้น Area ได้คุณมีเงินเดือนเป็นแสนแน่นอนแต่ก่อนได้ก่อนอายุ สามสิบ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่ดีมากๆ ส่วนย้อนกลับไปนิดนึง True Next Gen ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆนะ ทุก หก เดือนเขาจะปรับเงินเดือนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ทุก หก เดือนหมายความว่าจบโครงการคุณจะได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เค อยู่แล้ว นี่คือ True Next Gen นะ นี่คือ True Next Gen จำเป็นจะต้องเข้านะ ควรจะเข้าให้ได้นะ แต่ว่าต้องผ่านรอบสอบ โอเคไหมสองคือนะคะของตัว ยู เอ็ม ซี จะกลับมาทั้งสองอันนี้รอบสอบสำคัญมาก ตกสอบไปต่อไม่ได้เลยแม้แต่อะไรเลยนะคะสามเป็นโครงการ Management Trainee ของ Lalamove ปีที่แล้วจ่ายแสนกว่าบาทไปฝึกที่ฮ่องกงสองปีกลับมา แน่นอนได้เงินเดือนเป็นแสนกลับมามันต้องเป็น Management Level อยู่แล้ว ซึ่งพี่รักแนะนำว่าถ้าใครอยากสมัครปักหมุดให้ดีไปเรียนภาษาจงภาษาจีนมาซะ เพราะเขารับคนที่ได้ภาษาจีนด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของคนที่ได้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะอ่ะอันที่สามค่ะโครงการของสาย Banking มีอะไรบ้าง มี ยู โอ บี ค่ะ มี เค ที ซี และมี ซี ไอ เอ็ม บี สาม Banking นี้จะเปิดรับในช่วงปลายปี สาย Banking จ่ายเงินเดือนไม่ได้สูงมากค่ะ สามสิบ เค จนไปถึงประมาณ สี่สิบ เค บวกบวก แต่ประเด็นก็คือว่างาน Banking ทำงานสบายรายได้ดี และเมื่อเข้าไปได้แล้ว เขาจะ grooming ให้ความรู้เราทุกคนพอ Banking ถูกควบคุมโดยแบงก์ชาติ สมัยพี่รักนะเป็น เอ็ม ที สาย Banking สี่ เดือนได้ขึ้น Manager เลยมันดีแบบนี้ แต่ว่าสมัยพี่รักมันมันเป็นช่วงแรกๆของ เอ็ม ที นะคะ ตอนนี้มันไม่มีแล้ว ไม่มีอันไหนที่ สี่ เดือนได้ขึ้น Manager นะ ใช้เวลานานกว่านั้นนะคะอ่ะนี่คือของสาย Banking นะคะ อีกอันนึงค่ะ ห้า ค่ะ เป็นสาย e-commerce ใครที่นะคะสมัครนะคะ ใครที่อยากเติบโตสาย e-commerce นะ TikTok เองแล้วก็ e-commerce ส้มค่ะ จะเปิดรับ Management Trainee ซึ่งของตัว TikTok นะคะ จะเปิดรับทั้งปีค่ะ จนไปถึงรอบที่เขาจะเริ่มงาน รอบเริ่มงานคือช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมของปีต่อไป รุ่นที่กำลังจะเข้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเขาจะเรียกเข้าไปทีละคนทุกคนสนใจโปรไฟล์ใครเขาจะเรียกเข้าไป เพราะว่าของ TikTok กับ e-commerce ส้ม จะเน้นการสัมภาษณ์เป็นหลัก จะคัดแยกทีละคนนะ จะเน้นการสัมภาษณ์เป็นหลัก ทีนี้อันที่สองของของ e-commerce ส้ม e-commerce ส้มอ่ะจริงๆเขาคัดเลือกเป็นราวนะทุกคนเป็น batch นะคะ ซึ่งเขาจะคัดก่อนที่จะถึงช่วงเดือนธันวาจะได้ผู้สมัครเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้แล้วจะได้เริ่มงานคือปีต่อไปช่วงเดือนกรกฎาคมหมายความว่าใครที่เรียนอยู่ชั้นปีสี่นะคะ และกำลังจะจบจริงๆ อยากให้ลองสมัครนะของ TikTok แล้วก็ e-commerce ส้มเข้าไปเลย เพราะว่ามันเริ่มงานคือปีต่อไปคือปี สองพันยี่สิบหก อ่ะ คือปี สองพันยี่สิบหก ช่วงเดือนมิถุนากรกฎามันคือบวกไปอีกหนึ่งปีอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของคนที่พร้อมนะคะ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบหกสี่ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า ทุกคนปีนี้สองพันยี่สิบสี่ถูกปะรุ่นของปียี่สิบสี่เขาได้คนแล้วต้องไปรุ่นของปียี่สิบห้านะคะอ่ะนี่คือ e-commerce นะคะ ซึ่งจ่ายเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ ยกเว้นข้อ สี่ ที่เป็นของ banking อ่ะ นอกจากนั้นนะเขาได้ ห้าสิบ เค บวกกันหมดนะ นี่คือโครงการ key highlight มากๆ หก ก็คือ Kerry Kerry ก็ ห้าสิบ เค บวกบวกทุกคน ซึ่ง Kerry ก็เป็นบริษัทที่ทุกคนก็รู้จักดีอะเนาะ ถ้าใครอยากจะเติบโตสายนี้ส่วนใหญ่เคอรี่คนที่จบสายโลจิสติกอาจจะชอบสมัคร เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเติบโตกับเคอรี่ก็สมัครได้ เจ็ด ค่ะ เป็นโครงการอะไรอีก เจ็ด เป็นโครงการของ Dutch Mill นะคะ Dutch Mill ของอะไรบ้างเซลล์ของ Pepsi มีของ Sun Gory ซึ่งพี่รักรวมไว้ด้วยกันนะ กลุ่มนี้เขามีเปิดอยู่ที่ประมาณให้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามสิบ จนถึงไม่เกิน ห้าสิบ เค นะคะ และอีกอันนึงนะคะที่พี่รักจะให้นะคะ ก็จะเป็นสายของตัวโครงการหมู่บ้านเซลล์ที่เป็นสายของโครงการหมู่บ้าน เอ พี แสนสิริจะมีเปิดทุกคน โดยที่ถ้าใครสนใจอันไหนให้รีบสมัครเข้าไปนี่พี่รักพูด ให้ให้สมัครเข้าไปตอนเขาเปิดนะ ให้รีบสมัครตอนนี้เขาเปิดหลังเดือนสิงหา พี่พูดไปได้ประมาณ แปดเก้า โครงการ ซึ่งพี่จะบอกว่านี่คือ key highlight ทั้งหมด และให้อีกโครงการหนึ่งโครงการสุดท้ายค่ะ เป็นของ Reckitt Reckitt จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ เค บวกบวกปีที่แล้ว มีเปิด สาม สายเซลล์อีคอมเมิร์ซอีกอันนึงพี่รักจำไม่ได้ว่า ไอ ที หรือเปล่า ซึ่งนะคะดีมากๆของ Reckitt มีคนที่เคยมาเรียนกับพี่รักในรอบ private เขาบอกว่าเขามาเรียนเพราะว่าเขาอะเคยไปเองแล้วพลาดพลาดมาเป็นปีๆเลย จนรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่น่าจะสามารถเข้า เอ็ม ที ได้ เพราะว่าบางอันตกสอบ บางอันเข้าสัมภาษณ์ไปรอบแรกก็ตกนะคะ มันทำให้เขาคิดว่าเขาไม่มีความสามารถเขาเลยกลับไปเป็น first jobber ทั่วไปปรากฏว่ามีปีที่สองค่ะ Management Trainee ของ Reckitt มา rotate นะมามา rotate ในสายงาน แล้วเขาอะขึ้นเป็นผู้ช่วยแล้ว แล้วกำลังจะขึ้นนะคะเป็น manager โดยที่ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม ปีเท่านั้นเอง น้องคนนี้ก็เลยบอกว่าโหรู้เลยว่าอายุไม่ได้ต่างกันมากเลย แต่ว่าคนนึงจะเป็นเบอร์หนึ่งเรากำลังจะเรากำลังเป็นเบอร์สุดท้ายในขณะที่เพื่อนเป็นเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นพี่รักเลยบอกอย่างนี้ว่า มันจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องเลือกเส้นทางชีวิตตั้งแต่วันนี้ คุณจะเลือกเป็นเบอร์สุดท้ายขององค์กร หรือเลือกที่จะเป็นเบอร์หนึ่งเพราะเมื่อจบ Management Trainee เราจะต้องปักตัวเองให้เป็น Manager หรือ Senior ในองค์กรให้ได้ และจำเป็นจะต้องนะคะเดินเส้นทาง route ของเราต่อจากนั้นคือเส้นทางธรรมดา หลังจากจบ เอ็ม ที เราจะกลายเป็นคนธรรมดา ซึ่งถ้าเราจบอยู่ที่ตำแหน่ง Manager การเป็นคนธรรมดานั้นจะสามารถมีชีวิตที่ดีแล้วโอเคปะแต่ในขณะที่ถ้าเราจบโครงการนะคะแล้วเราเป็น Senior กลุ่ม Senior โครงการใหญ่ๆจะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เค ซึ่งอันนี้ไม่ธรรมดาเลยเช่นอะไรบ้าง โครงการของตัวเซนทันนะคะเซนทันแอสโซซิเอทหรือแม้กระทั่งโครงการของตัว True Next Gen อย่างเงี้ยพวกนี้จบโครงการได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เค เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่า เลือกดีๆ เพราะโอกาสในชีวิตเรามันมีมาไม่ได้บ่อย เพราะ เอ็ม ที จะสมัครได้หลังจากเรียนจบ สอง ปีนะอย่างมากนะ ประมาณนี้สองปี จะมีเยอะทุกโครงการรับหมดเลย สอง ปี แต่โครงการประมาณจบมาแล้วภายใน สี่ ปีจะเหลือไม่เยอะประมาณแบบเหลือแค่ฝ่ามือเดียวที่เขาจะรับ และถ้าใครที่อายุเกิน ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วจะเหลือโครงการ เอ็ม ที อยู่น้อยมากๆนะ เหลือแค่แบบน้อยมากๆเลยที่จะสมัครได้ เพราะฉะนั้นจะไปโครงการไหนปักธงให้ชัดและอย่าลืม all in นะ เอาตัวมาอยู่ในโอกาส เพราะนะคะคนที่เป็น five day enrichment เข้าโครงการใหญ่ๆได้ ในขณะที่น้องคนที่ไม่ได้เรียนนะมาหาพี่รักด้วยความที่บอกว่าจะมาขอเรียนด้วย แต่พี่รักเสียดายเพราะว่าอะไร เขาไปรอบ final แล้วเขาตกมา ในขณะที่น้องพี่รักไปรอบ final final แล้วได้อะเขาตัดสินใจ all in แต่แรกอะแต่น้องคนนี้ยืนอยู่ประตูแล้วอีกก้าวเดียวฉันจะได้ เจ็ดสิบ เค เนี่ยนะคะ แต่ว่าเราพลาด เพราะฉะนั้น จง all in เพื่อความฝัน โอกาสไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆ อย่าเสียดายเงินเพียงน้อยนิด เพราะว่าเรากำลังจ่ายโดยที่เรารู้ว่าเรากำลังจะได้อะไร พี่รักเองก็เคยเรียนนะคะ ก็ลงทุนกับตัวเองมาเหมือนกันนะคะ อยากจะเรียนภาษาอังกฤษพี่รักก็ลง take course นะคะสามหมื่นกว่าบาท โอเคไหมพี่ไม่เคยเสียดาย ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่พี่ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วว่าฉันตั้งใจจะ all in เพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นต่อให้เราได้ไม่ได้คนที่ต้องโทษคือตัวเราเองนี่แหละ เราเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่เราของทุกคนนะ เวลาเข้ามาเรียนคอร์สกับพี่รักพี่รักจะให้mission ทุกคน five day enrichment จำเป็นต้องคืนทุนค่าคอร์สภายใน สาม เดือนต้องทำให้ตัวเองเข้า เอ็ม ที ให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง โครงการ อาทิเช่นเครือ ซี พี เข้าได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่งโครงการที่เราเข้าได้อยู่แล้ว คืนทุนค่าคอร์สได้อยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะเอาเงินคืนนะ ไปคืนทุนค่าคอร์สได้อยู่แล้ว เข้าเครือ ซี พี เข้าได้ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของคนที่พร้อมและ five Day Enrichment เครือ ซี พี เข้าได้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าโครงการใหญ่ๆ คุณต้องปักหมุดและ all in เพื่อความฝันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคน เอ็ม ที เข้าได้แค่คุณต้องรู้เทคนิค วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ